ไปต่อกันที่ความน่ารักดีกว่านะคะ แต่เป็นบ้านนี้ค่ะ น่ารักทั้งคุณพ่อคุณลูกเลยละกันคุณบอย
อืม
พิษณุแล้วก็น้องเฟรยาคุณผู้ชมค่ะอุ้ยน่ารักจริงๆบ้านนี้
อืม ค่ะ
บอกเลยว่าบ้านนี้เขาเรียกยอดไลค์ได้รัวๆไม่รู้ว่าแฟนๆเขาอดเขากดไลค์เพราะว่าแผงอกคุณพ่อ
เออ
หรือว่าความน่ารักของคุณลูก
เฮ้ยก็ได้ทั้งคู่
หรือว่ารวมกันทั้ง สอง อย่างอืม
อ่าไปดูกันดีกว่าโอ้ยคุณผู้ชมดูรูปแรกโอ้พี่บอยค่ะบอกว่าขอบคุณทุกคนเลยที่เข้ามากดถูกใจภาพต่างๆของตัวเองแล้วก็ลูกสาวที่หันมาใส่ใจสุขภาพนะเพราะว่าอยากมีร่างกายที่แข็งแรงอยู่กับลูกแล้วก็ครอบครัวไปนานๆค่ะที่สำคัญอยากมีรูปตัวเองแบบโอ้เล่นเท่ๆแบบหล่อๆเลย
คุณพ่อกร้าวใจมาก เออ
คู่กับลูกสาวเยอะๆด้วย
ค่ะ
เห็นคุณพ่อเล่าถึงเรื่องราวกิจกรรมต่างๆเวลาอยู่กับลูกสาวแล้วมันดูมีความสุขนะพี่แจ็คเนาะ
อืม
ก็เลยขอถามถึงเรื่องเบบีคนที่สองละกันว่ามี
ค่ะ
plan จะมีต่อเลยไหมเออนะคะพี่บอยเนี่ยยกมือขึ้นมาแบบนี้เลย
อืม อา
ปางห้ามญาติแบบนี้เลย
ทำไมเหรอ?
พักก่อน
แม่บอกให้เธอพักก่อน
เออ
เออเพราะว่าจากที่ไปสำรวจเก็บข้อมูลโรงเรียนต่างๆของลูกมาบอกเลย
เออ ค่ะ
ค่ะ
ว่าบอยห้ามป่วยบอยห้ามตายเพราะว่าค่าเทอมแพงมาก
เห
อ้าว
แพงแบบกอไก่ล้านตัว
รอ? ค่ะ
ส่วนถามว่าโอ้ยแล้วทำไมต้องให้ลูกเรียนโรงเรียนอินเตอร์ด้วยอ่ะก็เพราะว่าเป็นอนาคตนะเตรียมลูกส่งลูกสาวเนี่ยไปเรียนต่างประเทศคือคุณภรรยาของเขาเป็นคนสวีเดนเออนะคะก็เรากำลังจะเตรียมแบบเมืองนอกเมืองนอกอะไรอย่างเงี้ยนะเออเพราะฉะนั้นนะเพื่ออนาคตของลูกนะบอยยอมเหนื่อยครับอ่ะไปฟังเสียงจ้ะ
อืม ค่ะอืม ค่ะ อืม
โหค่าเทอม ห้ามเจ็บห้ามป่วยห้ามตายเลยอะ เออแต่ก็ต้องสู้ไงเพราะว่าเราก็มีคนหนึ่งใช่ไหมแล้วก็ก็เลยมีคนถามว่าอ่ะเมื่อไหร่คนที่สอง ขอดูอีกแป๊บหนึ่งแล้วกันนะ <laughs> การมีสักลูกสักคนมันก็ต้องมีเมื่อพร้อมแหละตอนนี้เอาพูดตรงๆเราก็ยังไม่พร้อมที่จะมีคนที่สองภาษาอังกฤษมันก็สำคัญแล้วผมก็เลยแบบอยากจะมุ่งไปถึงที่ภาษาให้ได้มากที่สุด
แบบนี้มีแผนใหญ่เขาไปเรียนต่อแต่เรียนต่างประเทศตั้งแต่เด็ก
อย่าอย่าไปเด็กมากเลยผมอยากอยู่กับลูก <laughs> ผมอยากอยู่กับลูกให้นานที่สุดอยากให้เขารักเรามากที่สุดเพราะเรารักเขามากที่สุดไง
อื
โอ้ยส่งไปตั้งแต่เล็กกลัวลูกจำหน้าไม่ได้เออเดี๋ยวพอลูกสาวอายุสี่ห้าขวบเนี่ยอันนี้น่าสนใจมากพี่บอยจะเตรียมพาไปสแกนลายนิ้วมือเพื่อค้นหาศักยภาพอุ้ยเดี๋ยว
มค่ะ อืม ค่ะ อ้อ
อา
นี้เขามีแบบนี้ด้วยนะ
เขาวิทยาศาสตร์ช่วยได้
ใช่ ๆ เดี๋ยวนี้เขามีแบบนี้
โอ้โหนะอาหารแนวโน้มในอนาคตว่าลูกเนี่ยชอบอะไรเพื่อส่งเสริมสนับสนุนเขาได้อย่างเต็มที่ค่ะซึ่งเรื่องนี้พี่บอยบอกว่าไปศึกษาหาข้อมูลมาแล้วมีพี่ที่รู้จักเนี่ยพาลูกไปทำแล้วเอ้าลูกก็ชอบแล้วก็ในสิ่งที่วิเคราะห์ออกมาเอ้ามันก็ได้ผลจริงๆด้วยนะก็ลองดูละกันนะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งคำแนะนำจากคุณพ่อคุณแม่ยุคใหม่ก็แล้วกันคุณผู้ชมแต่ว่าถึงใครจะเกิดในครอบครัวแบบไหนอยู่ให้มีความสุขดีกว่าอยู่ให้อบอุ่นดีกว่าละกัน
อืม ค่ะ อืม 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 ค่ะ อืม ค่ะ